สวัสดีครับ ผมฮอนโจจาก MTC นะครับ วันนี้เราก็จะมาติดตามอัปเดตข่าวสารรถใหม่ๆกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เราอยู่กับเจ้า Triumph Speed Triple 1200 RS 2025 นะครับ Naked ตัวจบจากอังกฤษครับ ก็เปิดตัวกันไปแล้วนะครับสำหรับ Naked พิกัดเรือธงพร้อมออปชั่นระดับแนวหน้าจากทาง Triumph สำหรับโมเดลนี้นะครับมาพร้อมความแรงที่มากขึ้น พร้อมช่วงล่างระดับเทพและเทคโนโลยีที่ทันสมัยยิ่งขึ้นสำหรับดีไซน์นะครับเจ้าตั๊กแตนยักษ์คันนี้ยังคงเอกลักษณ์ DNA ของ Speed Triple ที่มีอายุอานามกว่า 30 ปีไว้ได้เป็นอย่างดี สังเกตได้จากไฟหน้าคู่สุดโดดเด่นไม่มีใครเหมือน และยังได้ใจหลายๆ คนกับสวิงอาร์มเดี่ยว ที่สามารถสร้างภาพความดุดันได้เป็นอย่างดี โดยโมเดลใหม่นี้นะครับมีความสปอร์ตมากขึ้นด้วยครอบเบาะท้ายใหม่ที่โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นทีนี้เรื่องของเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องใหม่นะครับ3สูบเรียงขนาด 1,160 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับเคลมแรงม้าสูงสุด 183 แรงม้าที่ 1750 รอบต่อนาที และมีแรงบิดสูงสุดที่ 128 นิวตันเมตรที่ 8,750 รอบต่อนาที ซึ่งเมื่อเทียบกับเครื่องเดิมนะครับก็จะมีแรงม้าเพิ่มมากขึ้น 3 แรงม้า และมีแรงบิดเพิ่มมากขึ้นอีก 3 นิวตันเมตรในรอบที่ต่ำลงกว่าเดิม ตัวรถนะครับจะมีระบบเกียร์ 6 สปีดพร้อมระบบ Assist และ Slipper Clutch นะครับใช้น้ำมันจากถังขนาด 15.5 ลิตร ซึ่งในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับทาง Triumph นะครับใช้ความรู้และประสบการณ์ที่ได้จากการเป็นผู้สนับสนุนเครื่องยนต์ในการแข่งขัน Moto2 นะครับมาพัฒนา โดยมีการออกแบบให้ระบบไอเสียใหม่นะครับมีขนาดเล็กลงเบาขึ้น และมีโฟลว์อากาศที่ดี ซึ่งก็จะช่วยให้มีสมรรถนะที่ดีโดยที่ซุ้มเสียงก็ยังถูกใจสาวกเช่นเดิมนะครับ ต่อมานะครับจุดเด่นอีกหนึ่งจุดเลยนะครับก็คือเรื่องของช่วงล่างนะครับ ตัวรถนะครับใช้เฟรมอลูมิเนียม twin spar ร่วมกับซับเฟรมท้ายอลูมิเนียมซึ่งมีน้ำหนักเบา และเมื่อบวกกับการใช้แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับทำให้น้ำหนักรถรวมน้ำมันแล้วนะครับก็ยังหนักเพียง 199 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับถือว่าเบามากๆสำหรับพิกัดนี้นะครับทีนี้ไฮไลท์สุดๆเลยนะครับก็คือระบบกันสะเทือนจากทางสวีเดนซึ่งก็คือระบบโช้คปรับไฟฟ้าจากทาง Öhlins นั่นเอง ก็ตัวนี้จะเป็น Öhlins Smart EC 3.0 นะครับที่ช่วยให้การขับขี่ยอดเยี่ยมมากขึ้นนะครับโดยเจ้าโช้คไฟฟ้านี้นะครับจะมาพร้อมระบบ Öhlins Objective Based Tuning Interface นะครับซึ่งจะคอยตรวจจับอาการของรถและปรับความหนืดของโช้คให้เข้ากับการขับขี่ในขณะนั้นนะครับว่าเป็นอย่างไร เป็นต้นว่ากำลังอยู่ในทางตรงนะครับหรือว่าเบรกเพื่อเข้าโค้งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งระบบนี้นะครับก็จะปรับความหนืดของโช้คทั้งด้านหน้าและด้านหลังให้โดยอัตโนมัตินะครับซึ่งก็จะช่วยเพิ่มการยึดเกาะของช่วงล่างได้ดียิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงสามารถรีดสมรรถนะของรถได้อย่างเต็มที่นะครับส่วนระบบเบรกนะครับจะเป็นดิสเบรกหน้าคู่กับคาลิเปอร์เบรก Brembo Stylema นะครับพร้อมปั๊มบน Brembo MCS และดิสเบรกหลังเดี่ยวกับคาลิเปอร์เบรก Brembo แบบ 2 ลูกสูบส่วนล้อจะยังเป็นล้ออลูมิเนียมรัดด้วยยาง Pirelli Diablo Super Corsa SP V3 นะครับขนาด 120/70 ZR17 และ 190/55 ZR17 หน้าหลังตามลำดับนะครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีของโมเดลใหม่ปี 2025 นี้กันบ้างนะครับก็มีการอัปเกรดให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น นอกจากโช้คไฟฟ้าที่กล่าวถึงไปแล้วนะครับ ตอนนี้รถก็จะมีระบบ IMU นะครับ หรือระบบประมวลผลแรงเฉื่อยแบบ 6 แกนติดตั้งมาให้นะครับ ก็จะทำงานร่วมกับระบบต่างๆนะครับ โดยจะมีระบบ traction control นะครับ ระบบควบคุมการลอยตัวของล้อหน้านะครับ มีระบบ engine brake control ระบบเบรก slide assist นะครับ รวมไปถึงระบบเบรกแบบ cornering ABS เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีโหมดการขับขี่ 5 โหมดนะครับ ได้แก่ Rain Road Sport Track และ Rider นะครับ ซึ่งสามารถ custom ได้เอง มีระบบ Quick Shifter แบบ 2 ทาง และระบบ Emergency Deceleration Warning นะครับ ที่จะส่งสัญญาณเตือนคันข้างหลังด้วยการกระพริบไฟเบรกถี่ๆเมื่อเบรกกระทันหันนั่นเอง ยังมีในส่วนของเทคโนโลยีเพื่อความสะดวกสบายอีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Cruise Control หน้าจอสี TFT ขนาด 5 นิ้วที่สามารถควบคุมผ่านจอยสติ๊กใหม่แบบ 5 ทิศทาง พร้อมไฟ backlight และแน่นอนว่าสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้นะครับ และสุดท้ายนี้นะครับยังมีระบบ keyless ที่ช่วยให้สตาร์ทรถล็อกรถและเปิดฝาถังน้ำมันได้โดยไม่ต้องใช้กุญแจอีกด้วย ก็เรียกได้ว่าครบครันทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับ ตอบโจทย์การใช้งานได้มากขึ้น งานนี้ใครชอบ Naked Bike จากค่ายอังกฤษเก็บเงินรอได้เลยนะครับ เข้ามาจำหน่ายแน่นอน แต่อาจจะมาสักช่วงปลายปีนะครับ กับราคาที่น่าจะแพงขึ้นไปจากเดิมนะครับ โมเดลนี้ก็น่าจะไปที่ 7 ปลายๆจนถึง 8 ต้นๆได้นะครับ เพราะว่าระบบโช้คไฟฟ้าที่เพิ่มเข้ามา แต่ก็ตรงๆเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียว หากซื้อมาใช้นะครับ เปลี่ยนท่อสักใบหรือสั่งของแต่งตรงรุ่นกับทางค่ายตรงๆ ก็แรงจบครบหล่อได้ในทีเดียวเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆนะครับ รวมถึงรีวิวดีๆ ก็สามารถติดตามพวกเราผ่านทางช่องทางต่างๆ ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับ Facebook Fanpage นะครับ YouTube TikTok หรือว่า Instagram ก็ได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ